เมนูอะไรกินเท่ามื้อนี้
ยำปลากระป๋องไง ใส่หัวหอม ยำปลากระป๋องอ่ะ
พี่ใหญ่ชูไปไหนอะพี่ใหญ่ชูอ่ะ ไม่ใส่อ่ะ
อยู่ ไปขูดในรถ รถไปขูดในรถดิล้อรถเต็มเลย ขูดออกมา มาใส่ไม่ได้แซ่บ หอมเยอะๆเลยแซ่บ พริกสดไม่มีลืม ลืมซื้อพริกสด ยำปลากระป๋องพ่ออะไร พ่ออะไรมังกรเขียวอะไร ปลากระป๋องอะไรมังกรเขียวอะ เปิดยากไง ไง สามตัว นิด ใส่เข้าไปสองป๋อง แซ่บบอก ใส่พริกผงเลยพริกสดไม่มี ใส่เข้าไปพริกผงเข้าไป
นัว
ใส่ชูรส ได้ คนคน
โคเลก่อน
คนให้ทั่ว มีแต่หอมอย่างเดียวตะไคร้ก็มือ มามะม่วงมาใส่หน่อยดิจะได้เปรี้ยว ม่วงหืม
เปรี้ยวกัน
ม่วงหืม
มองเหิมได้ไง ยังไม่ทันนั่นเลยเข้าแกนเลยเพิ่มละ
ม่วงเหี่ยวมันหืมไง
มะนาวใส่ยางมะนาว
ใส่มะม่วงนี่มาใส่มะนาวกินไม่ได้ตัว บอกบ้า ไม่ทำแล้วเสีย ใส่มะม่วงก็ใส่แต่มะม่วงมันจะเปรี้ยว คนเข้าไป ชิมดูก่อนนัวเปล่าไม่นัวใส่น้ำปลาเข้าไป ไม่นัวเท่าไหร่ใส่ปลาแดกไหม ยำนี่เขาใส่ปลาแดกไหมกระป๋องอะ
ไม่เคยอ่ะ แต่ทำทำสูตรตัวเองก็ใส่แล้ว นี่ไง
เผ็ดเผ็ด
สูงอ่ะ
ใส่ปลาแดกคนด้วยจ้ะ ยำสูตร ยังไหนบุ ขาดปลาแดกไม่ได้ น่าอร่อยอ่ะ เนื้อจ้ากินน้ำกัน
พร้อม พร้อมเสิร์ฟ
พร้อมกินแล้วจ้า พร้อมกินละ ว่าบุอิ่ม ใส่กระป๋องแล้วเด้อ ใส่กระป๋องแล้วค่ะ อีหยะ โอ้ยป๋องมันคือเปิดยากเนาะ เออเดี๋ยวบ่ได้กินบ่ได้ นี่คือ พี่สามตัวจ้ะ ตัวนี้เนี่ยตัวใหญ่ใหญ่ ขวดใหญ่เลย กินหลายคนสักสามปองเหรอจ้ะกินมั้ง แซ่บแล้วแซ่บแล้ว เดี๋ยวฟ้าประแดกกินละบาด แซ่บแล้วค่ะเด้อค่ะมากินน้ำกัน ซิมแซ่บ ใส่หัวหอมหมู หัวหอมเฮาเราเจอได้หลายแล้ว เออสิแซ่บ ใส่ผักม่วงอีกเนาะมันเปียกที่เส้นมาหนาว ขอบคุณค่ะ